ครับสวัสดีครับผมช่างวินนะครับวันนี้นะครับ เป็นคลิปสุดพิเศษหนึ่งคลิปพอดีมา น้องคนหนึ่งนะครับที่ขับรถบรรทุก มาให้ผมติดกล่องคันเร่งและก็กล่องดันรางให้นะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาดูดีกว่าว่าเป็นใครนะครับ อีซูซุ360นะครับวิ่งวนเวียนอยู่แถวบางนาแถวบางพลีนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่าเป็นใครนะครับผม นี่สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ นี่น้องแพรรี่เลดี้รถบรรทุกนะคะ มีใครคุ้นหน้าคุ้นตาบ้างไหมเอ่ย วันนี้มาเจอกับช่างวินนะคะ ทุกคนช่างวินคันเร่งไฟฟ้าเนาะพี่เขามาติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะคะ
ครับ
ตอนนี้ทุกคนแพรเนี่ยจะลองใช้งานดูนะคะ แล้วก็ถ้าใช้งานดีไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีนึงแต่เห็นพี่เขาเนี่ยบอกว่าติดตั้งให้หลายคันแล้วนะทุกคนแพรเข้าไปส่องในเพจเขาแล้วแหละ ไปดูรีวิวนะคะ ก็คือรีวิวเนี่ยก็คือแบบว่าแจ่มมากทุกคนแบบว่าก็เลยสนใจไงให้พี่เขามาติดตั้งให้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวแพรเนี่ยจะไปลองใช้งานเองก่อนนะคะ ทุกคนว่าจะโอเคไหมสมกับที่เขาแบบล่ำลือกันหรือเปล่านะคะ
เดี๋ยวไปดูก่อนว่าติดจริงเดี๋ยวหาว่าหลอก
เดี๋ยวหาว่าหลอกใช่ไหมได้ นี่เลย
เอาเซิร์ฟสักนิดนึง
เซิร์ฟ
ขึ้นรถสตาร์ทเครื่องได้เลย
ขึ้น รถใช่ไหมกล่องนี่เลยจะมีเป็นกล่องดันรางนะคะ ทุกคนกล่องดันรางแล้วก็คันเร่งไฟฟ้านะคะ
โอเคสตาร์ทเครื่อง ลองสัมผัสคันเร่งดูเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้อยู่ในโหมดรถหนักพี่
โหมดรถหนัก
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เปิดกล่อง
เปิดกล่อง
ดันรางอยู่แล้วก็เปิดโหมดสปอร์ตโหมดรถหนักเดี๋ยวลองดู
ใช่ค่ะ ลองเหยียบคันเร่งดูเลยเนาะ ความรู้สึกนะเอาดีๆก็คือพุ่งมาก <laughs> จริงพี่ ก็คือโอเคเลยแค่
เอาดีๆนะเดี๋ยว FC ว่าได้นะ
FC ว่าได้ใช่ไหม
เอาดีๆนะ
เดี๋ยวทุกคนต้องรอพิสูจน์ว่าจะดีจริงหรือไม่ดีจริงเดี๋ยวแพรจะมารีวิวนะเดี๋ยววันนี้ก็คือขึ้นงานเสร็จลองรถหนักให้ดูเลยวันนี้โอเคนะคะ
โอเค ไม่ถามดีกว่าว่าที่ไปที่มาทำไมถึงได้มาขับรถบรรทุกไม่ถามนะนี่ไม่ถามเพราะว่า FC ของน้องแพรน่าจะ
น่าจะรู้
รู้ดีแล้วเนาะว่าพอดีผมเพิ่งเห็นน้องแล้วก็กดติดตามแล้วเข้าไปส่องดูอ๋อผู้หญิงขับรถบรรทุกก็มีเยอะนะครับเพราะผมเห็นเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
ฝากติดตามน้องแพรหน่อยเผื่อในเพจผมเขาอยากไปติดตามน้องแพร
ใครที่อยากติดตามแพรนะคะ ทุกคนไปได้เลยแพรเนี่ยจะอยู่ทั้งช่อง TikTok บ้านฟ้าแล้วก็ในเพจนะคะทุกคนแพรรี่เลดี้รถบรรทุกชื่อเหมือนกันเลยนะคะ TikTok แพรก็แพรรี่เลดี้รถบรรทุกนะใครที่อยากชมคลิปเต็มๆที่แพรถ่ายคลิปพี่เข้าไปนะทุกคนไปตามในช่องแพรได้เลยนะคะ ช่องทาง TikTok นะคะเดี๋ยวแพรจะลงคลิปให้ดูค่ะ
โอเคนะครับดีไม่ดีเดี๋ยวรู้เรื่องนะครับผม <laughs> ถ้าของไม่ดีผมไม่กล้ามาอย่างนี้หรอกเอาง่ายๆ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวรอติดตามรับชมได้ว่าหลังจาก ใช้งานไปแล้วนะครับจะเป็นยังไงบ้างอัตราเร่งดีจริงไหมประหยัดน้ำมันจริงไหมนะครับแต่ผมการันตีไปหลายคลิปแล้วเดี๋ยวน้องแพรมาช่วยการันตีอีก
ได้ค่ะ
หนึ่งเสียงนะครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ